สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์นะคะ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการเช่นเคยนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะเราก็มีเรื่องราวดีๆนะคะที่จะถ่ายทอดเรื่องของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรม ถือว่ารายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันระหว่างศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะในทุกๆสัปดาห์ค่ะเราก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะในการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมการพัฒนาเยาวชนไทยนะคะด้วยหลักคุณธรรมจากบุคคลต้นแบบแล้วก็องค์กรต้นแบบหลากหลายองค์กรนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยสับเปลี่ยนกันในทุกสัปดาห์นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะที่อยากจะให้ทุกท่านนั้นร่วมกันติดตามไปพร้อมๆกันเพราะว่าแขกรับเชิญในวันนี้ถือว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ถือว่าท่านเองนั้นทำงานเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะในการสร้างเยาวชนให้เป็นทั้งคนที่มีความรู้แล้วก็เป็นคนดีควบคู่กันไปนั้นแน่นอนค่ะว่านอกจากสถาบันโรงเรียนแล้วที่จะทำหน้าที่ตรงนี้นะคะอีกหนึ่งเสาหลักนั่นก็คือคุณครูพ่อพิมพ์ของชาติแม่พิมพ์ของชาตินะคะที่จะต้องอบรมบ่มนิสัยให้เด็กๆนั้นมีความเก่งทั้งทางด้านของวิชาการในขณะเดียวกันค่ะก็ต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมด้วยแล้วก็บุคคลที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานี้ถือว่าท่านนั้นก็เป็นพ่อพิมพ์ของชาติของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการในเวลาราชการท่านก็จะทำหน้าที่เป็นคุณครูที่ดีนะคะสอนหนังสือมอบความรู้แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆไปพร้อมกับเด็กนักเรียนของโรงเรียนส่วนนอกเวลาราชการค่ะท่านก็จะไปทำกิจกรรมในชุมชนนะคะไปทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมแล้วก็ดำเนินมาต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะจนทำให้ได้รับรางวัลเป็นบุคคลต้นแบบด้วยวันนี้ท่านให้เกียรติมานั่งพูดคุยกับเราแล้วนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะคุณชัยรัตน์จิตกล้านะคะครูโรงเรียนคลองใหม่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะสวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าครูเปา
ครับผมได้ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะทางครูเปาที่เดินทางมานะคะจากสมุทรปราการแล้วก็วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะก่อนอื่นเลยอยากจะเรียนถามค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้เรามาทำงานด้านสังคมด้านจิตอาสานั้นมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับผม ครับ จุดเริ่มต้นของการ เอ่อ เข้ามามีส่วนร่วมในการ อ่า ด้านของจิตอาสานะครับ กับผมเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
อืม
เราก็ อ่า ได้ถูกปลูกฝังมาจากครอบครัวนะครับ แต่ก่อนนั้นน่ะเราก็มองดูเฉยๆว่า อ่า เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นเข้ามาตั้งแต่ตอนมัธยมนะครับมัธยมนะครับ
อืม
ตอนนั้นก็ อ่า ถูกเลือกเข้ามาเป็นประธานนักเรียน
อ๋อเป็นประธานนักเรียน
นะครับ ใช่ฮะนอกจากการ
ค่ะ
อ่า ทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนแล้วนะนะครับ เราก็เป็นตัวแทนนักเรียนนะครับ ออกไปทำ อ่า กิจกรรมนะครับต่างๆของภายนอกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
วัดนะครับในชุมชนนะครับ
อืม
งานประจำปีอย่างเงี้ยฮะ เราก็เข้าไป แต่ตอนนั้นนะครับ เราก็มีกลุ่มเพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
ที่ ที่ ที่ทำงานด้วยกันนะครับ แล้วก็งานชุมชนนะครับ
อืม
ตอนนั้นก็จะไปกับ อ่า เป็นครูนะครับ พาไปตอนนั้นเราก็ อ่า เกิดการเรียนรู้ก่อน เราก็มองเรียนรู้นะครับ แล้วก็เรารู้สึกสนุก เราชอบ
อืม
เราเห็นสิ่งต่างๆนะครับ
ค่ะ
พอ อ่า มาทำเต็มตัวก็คือทำจริงๆจังๆเนี่ยนะครับ ก็ ตอนเข้าสู่ อ่า มหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามีความเป็นอิสระมากขึ้น
อืม
นะ บริหารจัดการได้เนี่ยฮะ แล้วก็ ตอนมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ เราก็ใช้นะครับ เวลานอกเหนือจากการ อ่า เรียนนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม
ค่ะ
ตอนนั้นก็เข้าไปเป็น อ่า ประธานชมรมวิถีพุทธของมหาวิทยาลัยก่อนนะครับ
ค่ะ
เราก็เริ่มเข้าไปทำพา เอ่อ คณาจารย์ นิสิตนักศึกษานะครับ จัดกิจกรรมนะครับ วันสำคัญต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับ
อืม
แล้วก็ อ่า ได้ลงมือทำแล้วทำเป็น อ่า โครงการของเราเองเอ๊ะ เราได้ลงมือปฏิบัติเอง
อืม
เราได้เรียนรู้งานเองก็รู้สึกชอบ แล้วก็ทำมาตลอด
อืม
ใช่ฮะ มันเป็นการ
ค่ะ
อ่า ขัดเกลาตนเองด้วย ที่จะต้องรู้จักเสียสละเพื่อสังคม
ค่ะ
พอเรารู้จัก อ่า รู้สึกชอบแล้วเราก็ อ่า ตั้งความตั้งใจไว้กับตนเองว่า อ่ะ ถ้าเราวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเป็นผู้ให้ได้ เราก็อยากเป็นผู้ให้ให้เต็มที่เลยนะครับตอบแทนสังคม
อืม ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรา อ่า เป็นผู้รับนะครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
ก็เข้าไปแล้วก็มีเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ เข้าไปทำจิตอาสานะครับต่างๆ อันนี้ก็คือที่ไปที่มาเลย
อืม ค่ะก็คือเริ่มมาตั้งแต่ในตอนที่เรียนระดับมัธยม
นะครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ต่อยอดจากประธานนักเรียนนะคะ
ครับ
ต่อยอดมาทำ อ่า กิจกรรมต่อในระดับมหาวิทยาลัย
ครับ
นะคะ เป็นประธานชมรมใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นคุณครูนะคะตอนนี้คุณครูทำโครงการอะไรอยู่บ้างคะสำหรับกิจกรรมเพื่อสังคม
อา ก็เป็น เอ่อ โครงการที่ ต้องเท้าความมาตั้งตั้งแต่ตอนมหาวิทยาลัยนะครับเราก็เรียนสายครูอยู่แล้วนะครับโครงการมันก็จะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนตอนนั้นเลยนะครับก็เป็นโครงการลูกเสือจิตอาสานะครับต้านภัยยาเสพติดของจังหวัดอันนี้เข้าไปเป็นวิทยากรเลยนะครับก็เป็นคณะทำงานเลยนะครับคณะในทีมเลยนะครับอันนี้ทำทำทุกปีเลยนะครับก็รวบรวมก็จะมีหน่วยงานของสปทนะครับเข้ามา
ค่ะ อา อืม อ๋อค่ะ
รวบรวมเด็กนะครับเยาวชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ค่ะ
นะครับมาให้เราเราก็มีหน้าที่จัดโครงการนี้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมจัดให้ความรู้จัดนั่นจัดนี่นะครับโครงการลูกเสือจิตอาสาแล้วก็มีค่ายนะครับครูอาสานะครับทำใช่ฮะค่ายครูอาสาทำดีเพื่อสังคมอันนี้นะครับก็มีนะครับออกค่ายปีละหนึ่งครั้ง
อืม ค่ะ ค่ายครูอาสา ค่ะ อืม
นะครับก็มีหน่วยงานอื่นที่เป็นที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนเรานะครับส่วนเราเนี่ยนะครับก็พาเด็กและเยาวชนที่มีหัวใจเดียวกันก็คือจิตอาสาเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมทำกิจกรรมต่างๆนะครับให้กับโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่จังหวัดกาญจนบุรีอันนี้ก็ไปนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออกค่ายอาสานะครับช่วยเหลือโรงเรียนที่ขาดแคลนที่จังหวัดอุบลราชธานีอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็ได้พาเยาวชนนะครับถือว่าเป็นแกนนำเยาวชนดีกว่านะครับพาน้องๆเข้าไปเรียนรู้นะครับแล้วก็เข้าไปทำจิตอาสาเพื่อเพื่อเพื่อสังคมตรงนี้ด้วยครับผม
อืม อืม ค่ะ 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 อันนี้ทำทุกปีเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
อืม แล้วออกไป ออกค่ายนี่กี่ครั้งแล้วคะ พอจะจำได้ไหมคะครูคะ
เยอะนะครับ
เพราะว่าทำทุกปี
ใช่ครับทำทุกปีออกค่ายไม่ว่าจะเป็นอามหาวิทยาลัยใช่ไหมครับจากที่ที่เราเราเรียนจบมาเขาก็
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ติดต่อเขาอยู่เขามีค่ายมีอะไรแล้วก็อ่ะคุณครูช่วยพาน้องๆไปหน่อยอ่ะอย่างเงี้ยครับใช่ครับอย่างเช่นสภาสังคมสงเคราะห์อย่างเงี้ยครับที่เราอ่าได้มีเครือข่ายอยู่ตรงนี้เขาก็อ่ะปีนี้จะไปจังหวัดนี้มาอะไรเงี้ยครับแล้วก็พาเยาวชนระดมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เข้าไปทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนนะครับที่ขาดแคลนนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่โรงเรียนห่างไกลแบบนี้หรือเปล่าคะ
พา ใช่ครับห่างไกลก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ขาดแคลนที่งบประมาณมีไม่เพียงพอ
อืม
อย่างเช่นโรงเรียนที่จังหวัดอุบลราชธานีที่เราไปทำเนี่ยนะครับเป็นช่วงของน้ำท่วมปีนั้นโรงเรียนเสียหายอาคารเสียหายสื่ออุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอนเสียหาย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ไปลงพื้นที่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยครับ
อ๋อ
ใช่ฮะ
ก็ไปช่วยซ่อมอุปกรณ์เหรอคะ
ก็
หรือว่านำ นำสิ่งของไปบริจาคแบบนั้นด้วยหรือเปล่า?
มีสิ่งของไปบริจาคแล้วก็มีไป
ค่ะ
อ่า ซ่อมพวกโต๊ะพวก อ่า อุปกรณ์การเรียนทำสื่อจัดการเรียนการสอนทาสีอาคารอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
ร่วมกับ อ่า คนในชุมชนแล้วก็มีครูที่โรงเรียนนั้นนะครับเราก็
ค่ะ
ไปทำตรงนี้
ค่ะ ทีนี้ ล ฟังคุณครูเล่าให้ฟังนะคะ ก็ถือได้ว่าทำกิจกรรมมาหลายปี ตั้งแต่เรียนมัธยมนะคะ แล้วก็ต่อยอดมาในระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็ต่อเนื่องมาจนกระทั่งตอนนี้ แม้ว่าจะเป็นคุณครูแล้ว แต่ก็ยังคงลงพื้นที่ไป คือปกติอะเวลาเราจะเห็นพวก เวลาเราเรียนในสมัยมหาวิทยาลัยก็ฟัง แล้วก็พยายามตัวเองจะนึกตาม ก็จะมีรุ่นพี่ที่พาไปออกค่ายทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่างรุ่นพี่คนนี้ก็คือไม่ได้จบกิจกรรมหลังจากนั้น แม้ว่าจะมีงานทำแล้ว แต่ก็ยังคงทำกิจกรรมแบบนั้นอยู่อย่างต่อเนื่อง ยังคงออกค่ายอยู่อย่างต่อเนื่อง นี่เป็น เป็น เป็นสิ่งที่เรา เราชอบตรงนี้ ถูกต้องไหมคะ
ครับ
เรา เราเห็นประโยชน์อะไรจากการลงพื้นที่ไปแต่ละครั้ง สิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไรบ้างคะ?
มีครั้งหนึ่งที่ไปลงพื้นที่นะครับที่ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลมาก
ค่ะ อืม
มากเลยผมก็เพิ่งเข้าไปเข้าไปเห็นในตอนนั้นนะครับไม่คิดเลยว่าจะมีโรงเรียนในในในหุบเขาเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ติดกับตะเข็บชายแดนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ
ค่ะ
นะครับมีนักเรียนอยู่ประมาณประมาณแปดสิบคนแต่มันมีหลายโรงเรียนนะอยู่ในนั้นนะอยู่ในหุบเขาเดียวกันอะ
อืมก็ไม่น้อยนะคะ อ๋อ ค่ะ เป็นลักษณะเหมือนหมู่บ้าน
ใช่ครับเป็นหมู่บ้านเป็นชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ครับก็เข้าไปทำกิจกรรมเราเห็นนักเรียนที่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 ขาดโอกาส
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของเทคโนโลยีที่ยังเข้าไม่ถึงไฟฟ้า
อืม ค่ะ
สื่อในการเรียนการสอนอย่างเงี้ยครับหรือว่าสิ่งอย่างสิ่งหลายอย่างที่จำเป็นต่างๆนะครับที่ที่ที่ยังเข้าไม่ถึงตรงนั้นนะครับเราเห็นว่าเราเนี่ยนะครับโชคดีมากเลยที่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 พากลุ่มเยาวชนเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับถึงแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเราก็เห็นเห็นว่าเราต้องช่วยอะไรเขาขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ความรู้ยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ค่ะ เป้าหมายในอนาคตที่ตอนนี้คุณครูเปาเองวางแผนที่จะทำโครงการอะไรเพิ่มเติมไหม หรือว่าในปีนี้เราเตรียมจะไปที่ไหนไหมคะ?
สำหรับเป้าหมายในอนาคตนะครับที่ที่ที่ได้มองไว้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ สร้างเครือข่ายเยาวชนให้มันเติบโตขึ้น
ให้กลุ่มใหญ่มากกว่านี้
อา กลุ่มใหญ่มากกว่าเดิม ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้มีประมาณกี่ท่านคะที่ร่วมกิจกรรมกับเรา
มีประมาณ ร้อย กว่าครับ ร้อย กว่าในกลุ่มนะครับ ทั่วประเทศนะครับ
อืมค่ะ
เป็นตัวแทนของเยาวชนต่าง ๆ ที่ ที่เราไปออกค่าย อย่างเงี้ยครับเช่น
ค่ะ
ออกค่ายกาญจนบุรี อย่างเงี้ย เรา เอ่อเราไปเจอเยาวชนคนนี้
อา
คนนี้เขาชอบ อย่างเงี้ย เราก็ อ่า แลก LINE สร้างกลุ่มกับเขาไว้
ค่ะ
ใช่ครับ ไปเจอจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ อย่างเงี้ยครับ เราก็แลก
อืม
LINE สร้างกลุ่มเป็นกลุ่มเดียว อย่างเงี้ยเวลาเรามีงานประชาสัมพันธ์
ค่ะ
เช่น อ่า เราจะไปทำลงพื้นที่ตรงนี้ วัดนี้ โรงเรียนนี้ จังหวัดนี้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ประชาสัมพันธ์ อ่า เขาก็ลงชื่อ ลงชื่อ ลงชื่อมากับเรานะครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็
ค่ะ
เป็น เป็นสร้างเครือข่าย พอสร้างเครือข่ายปุ๊บเนี่ย จาก จาก จากกลุ่มเล็ก ๆ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ ที่มีความเข้มข้นในการทำจิตอาสาเพื่อสังคมโดยเฉพาะนะครับ
อืม อืม
ที่เป็นหัวใจเดียวกันเนี่ย
มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
ใช่ครับเราก็ไม่บังคับใครนะว่า
อืม อืม
ว่า ว่าสะดวกหรือไม่สะดวก เอาคนที่สะดวก
ค่ะ
แล้วก็มีความรักความชอบในตรงนี้เข้ามาทำ
อืม
ถ้ากลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยมันเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็กระจายไปทำความดีต่าง ๆ นะครับ
ค่ะ
สังคมเราเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะ อ่า มีความเป็นจิตอาสา
อืม
นะครับ สังคมแห่งจิตอาสาเนี่ยเป็นสังคมที่สวยงาม
ค่ะ
นะครับ มือเล็ก ๆ ของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถสร้างสรรค์สังคมให้สวยงามได้
อืม
นะครับ
ฟังคุณครูเปาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นองค์กรไหนหรือว่าเป็นบุคคลท่านใดที่ท่านชอบทำจิตอาสาลงพื้นที่ต่างๆแบบนี้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าอยากประสานงานอยากไปด้วย อยากร่วมโครงการกับคุณครูเปาแบบนี้ จะมีช่องทางติดต่อตรงไหนที่จะสามารถติดตามโครงการต่างๆ สามารถร่วมสนับสนุนตรงนี้ได้ไหมคะ
ครับ เป็นกลุ่มนะครับ เป็นเพจในเฟซบุ๊กครับ กลุ่มเครือข่าย
ค่ะชื่อว่า
อ่า เยาวชนจิตอาสา
เครือข่ายเยาวชนจิตอาสา
ใช่ครับ ใน ในเพจเฟซบุ๊ก ใช่ครับ
อ๋อ ก็จะรวบรวม เอ่อ เวลาเราลงพื้นที่ไปที่ไหนหรือว่าเรามีเตรียมที่จะไปตรงไหนเพิ่มเติม ก็จะมีการประกาศผ่านเพจนี้อ๋อ
ใช่ครับประชาสัมพันธ์ในกลุ่มครับ
ค่ะ ก็ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถือว่าถ้าเกิดว่าหน่วยงานเอกชนนะคะ อยากจะทำ ซี เอส อาร์ และประสานมาที่ครูเปา ครูเปาก็ยินดีใช่ไหมคะแบบนี้ยินดีมากนะคะ
ครับผม ครับ
มีพื้นที่ไหนที่เราไปแล้วประทับใจมากที่สุดไหมคะ
ก็ประทับใจมากที่สุดใช่ไหมครับ เป็น อ่า โรงเรียนที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย
หนองคายอืม
ใช่ครับ เป็นโรงเรียน เขาชื่อว่าโรงเรียนบ้านฟ้าประทานพร
ค่ะ
ใช่ครับ เป็น อ่า ก่อนที่เราจะเลือกไปโรงเรียนนี้
อืม
นะครับ ก็มี อ่า หน่วยงานเบื้องหลัง อยู่เบื้องหลังที่คอยสนับสนุนเรา เราว่า อ่า มีงบประ ประมาณให้นะ อ่า ก็ไปหากลุ่มเยาวชน แล้วก็ไปคัดเลือกโรงเรียน
ค่ะ
อ่า โรงเรียนไหนที่ ที่ ที่ ที่ขาดแคลน หรือว่าเป็นวัดก็ได้
อืม
เป็นสาธารณประโยชน์ต่าง ๆ ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรงเรียนก็ได้นะครับ ก็มี น้องๆที่อยู่ใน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 อำเภอสังคมอ่าอำเภอสังคมนะครับ
ค่ะ
อ่ามาอยู่กลุ่มกับเราเขาก็คอย อ่าอธิบายรายงานว่าเออโรงเรียนนี้เป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะนะครับแล้วก็ไปลงพื้นที่
ค่ะ
เราไปลงพื้นที่นะครับเป็นตัวแทนของเราก่อนไปลงพื้นที่ดูสถานที่ว่าอ่ามันขาดแคลนจริงไหมหรือว่า
อืม
อ่า พร้อมที่จะไปจัดค่ายจริงไหมอะไรเงี้ยเราก็ไปดู ก็มีความประทับใจนะครับถือว่าเราไป เป็นตัวแทนไป สองสาม คน
อืม
แต่ว่าครูที่นั่นชาวบ้านที่นั่นเขาให้การต้อนรับดีมาก
อื
ใช่ครับเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเยาวชนรุ่นใหม่อะครับ
ม อืม คือเหมือนกับว่าเหมือนแม้ว่าเราจะเป็นคณะเล็กๆแต่ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ใช่ฮะ ใช่ครับ ครับ
อืมค่ะ
ก็มี ครับอยากช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
อ่านักเรียนเด็กๆนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าวันนี้เป็นบุคคลที่ทำหน้าที่นี้มาอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้หนึ่งนาทีอยากจะให้ครูเปานะคะ พูดถึงรางวัลที่ได้รับล่าสุดเลยนะคะ เป็นรางวัลอะไรคะ
ครับอ่าสำหรับการทำงานจิตอาสาของกับผมนะครับก็ไม่ได้หวังผลอะไรหรอกนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ก็บางท่านบางรายก็เสนอชื่อไปเห็นเราทำกิจกรรมต่างๆมานะครับก็เป็นถือว่าเป็นกำไรชีวิตเนาะเป็นสิ่งที่ตอบแทนนะครับก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับจากการพาเด็กและเยาวชนไปนะครับทำค่ายหรือว่าออกค่ายต่างๆนะครับก็ได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับได้เข้ารับพระราชทานรางวัล เยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะครับสาขาคุณธรรมจริยธรรมนะครับจาก องคมนตรีนะครับเป็นผู้แทนพระองค์
ค่ะ ตอนนั้นน่าจะยังเป็นสมัยเรียนใช่ไหมคะ
นะครับ อ่าใช่ครับ
อืม
แล้วก็ได้รับพระราชทานรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็ มีล่าสุดนะครับของรางวัลคุณธรรมอวอร์ดนะครับของศูนย์คุณธรรมนะครับกระทรวงกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม ก็ถือว่าเป็นกำลังใจในการที่จะเดินหน้าทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคม
ครับผม ครับ
แล้วก็ย้ำอีกสักครั้งนึงถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะร่วมสนับสนุนหรือว่า ลงพื้นที่ไปด้วยกันนะคะ กับกิจกรรมต่างๆของครูเปาเข้าไปที่เพจอะไรนะคะคุณครูคะ
เพจ Facebook นะครับชื่อเพจว่า เครือข่ายเยาวชนจิตอาสาครับ
อืม เข้าไปติดตามกันได้
ได้ครับ
ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ด้านต่างๆได้
กดติดตามกด ดูข่าวสาร
ได้นะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณคุณครูมากเลยนะคะ ให้เกียรติร่วมรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างนะคะ ที่ดำเนินงานด้านสังคมมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังทำอยู่จนถึงทุกวันนี้ด้วยมีความตั้งใจนะคะ อยากจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมด้วยความเมตตาการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เป็นสังคมที่แต่ละฝ่ายนั้นยื่นมือให้การสนับสนุนนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆ แล้วก็น้องๆนั้นมีโอกาสในการเข้าถึงการเรียนการสอนรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของช่วงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามช่วงหน้านะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมทุกท่านอยู่ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามพร้อมกันนะคะ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
เออวิ่ง
เออ
บุญรอดพูดบอกว่าเจ้านี้เอาไว้จักจะไหลได้ซาเด็กจักจะไหลไป
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาแล้วเจอกันครับ
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวดีๆนะคะเป็นการดำเนินธุรกิจนะคะในขององค์กรหนึ่งนะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะที่อยากจะนำมาส่งต่อเรื่องราวนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะแน่นอนว่าในการทำธุรกิจเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายหลักเลยนะก็คือทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จธุรกิจมีกำไรนะคะไม่ขาดทุนไม่เจ๊งนะคะแต่ว่าการบริหารธุรกิจนั้นก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเอาเรื่องของคุณธรรมไปบรรจุไว้เป็นนโยบายหลักในการบริหารควบคู่กันไปด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนั่นเองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้พร้อมๆกันเลยค่ะ
บริษัท ไอ คิว Southeast โอ เอ อุดรธานีจำกัดนะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องถ่ายเอกสาร แล้วก็เครื่องใช้สำนักงานทุกชนิดครับ ไม่ว่าปากกา กระดาษ สมุด หรือเครื่องเขียนต่างๆ เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ให้บริการด้วยครับ การสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะครับก็คือเราจะบริการด้วยความรวดเร็วครับและก็ให้ลูกค้าพึงพอใจสูงสุดครับสำหรับการดูแลพนักงานนะครับแล้วก็มีสวัสดิการครับความปลอดภัยพื้นฐานสำหรับพนักงานในการออกเดินทางหรือการปฏิบัติหน้าที่ครับแล้วก็เรื่องค่าตอบแทนด้านธุรกิจการที่มีคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือหนึ่งเป็นจุดแข็งของเราในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ คุณธรรมในที่ทำงานนะครับหลักๆเราจะยึดเกี่ยวกับ ซี เอส อาร์ ครับบางคนอาจจะคิดว่า ซี เอส อาร์ เป็นกิจกรรมทำขึ้นมาสั้นๆทำแล้วหมดไปแต่ตามหลักของ ซี เอส อาร์ คือเราทำธุรกิจโดยคำนึงถึงหลักกฎหมายคุณธรรมและก็สิ่งแวดล้อมครับผม สมุดทำความดีนะครับอย่างแรกเป็นการปลูกฝังครับอย่างแรกเราทำขึ้นมาเพื่อหาอาสาสมัครในการช่วยงานสังคมต่างๆที่บริษัทมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกิจกรรมกับหน่วยงานราชการหรือกับบริษัทเอกชนอื่นๆในด้านการบริจาคสิ่งของหรือการช่วยงานอะไรต่างๆในการทำ ซี เอส อาร์ เริ่มต้นเราเป็นการที่อาสาสมัครเข้ามาเราก็จะให้รางวัลตอบแทนเป็นสมุดและมีแต้มสะสมและเขาสามารถเอาไปแลกของต่างๆที่บริษัทมีให้แลกได้ครับเมื่อเขาทำไปเรื่อยๆครับก็จะปลูกฝังทำให้เขาติดเป็นนิสัยและเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์การครับหลักการปฏิบัติตามหลักคุณธรรมก็ไม่ยากครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอกชนมุ่งเน้นแต่ผลกำไรแล้วคุณธรรมจะเกี่ยวกันยังไงเพียงแค่คุณทำตามกฎหมายหรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆให้มันถูกต้องและก็จรรยาบรรณหรือจิตสำนึกในการทำธุรกิจนะครับอย่างเช่นในช่วงโควิดสินค้าบางชนิดที่ราคาขึ้นสูงของเราก็ไม่ได้ขึ้นราคาขนาดนั้นแค่ปรับตามต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นผลกำไรแล้วก็เอาเท่าเดิมมันเป็นโอกาสในการทำธุรกิจก็จริงครับแต่ว่าเรามองกลับมาในจุดที่เราต้องการสินค้าตัวนั้นแล้วเราก็โดนโกงราคาขนาดนั้นมันก็กระทบกับเราเมื่อกระทบกับเราเราก็ไม่อยากให้ความรู้สึกที่เราโดนเนี่ยเกิดกับคนอื่นเหมือนกัน
ผมนายเจรศักดิ์กำเดชครับปัจจุบันทำงานที่บริษัท ไอ คิว Southeast โอ เอ อุดรธานีจำกัดครับในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายจัดส่งสินค้าครับครับผมมีความรู้สึกความประทับใจกับรางวัลที่ได้รับเรื่องเกี่ยวกับสมุดความดีนะครับก็คือคือผมเป็นหนึ่งในพนักงานของบริษัทครับที่ที่มีสมุดความดีเหมือนกันประจำตัวนะครับก็เราก็ได้ทำความดีสะสมความดีไปด้วยนะครับแล้วก็ก็ได้รับแต้มสะสมความดีนะครับก็ของสมุดบันทึกความดีแล้วก็ได้นำแต้มแต้มตัวนั้นมาแลกของรางวัล ผมเป็นหนึ่งในในพนักงานที่ต้องบอกว่าชอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมขององค์กรมันมันไม่ได้ส่งผลที่ตัวของผมเองแค่คนเดียวมันส่งไปถึงครอบครัวทางองค์กรเขามีในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการทำบุญใส่บาตรหรือการสวดมนต์ไหว้พระในช่วงเช้าผมก็นำเรื่องพวกนี้ครับไปใช้ร่วมกันกับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนผมทางลูกเลยต่างๆก็ได้เอาเรื่องของพวกนี้ไปใช้ด้วยครับประมาณนี้ครับ
ผมนายนิตินัยสุธาธรรม ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบุคคล บริษัท ไอ คิว Southeast โอ เอ อุดรธานีจำกัด ในความภาคภูมิใจของทางบริษัทนะครับ ก็อันดับแรกก็คือในเรื่องขององค์กรคุณธรรมนะครับ ซึ่งเราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องขององค์กรคุณธรรม แล้วก็ในเรื่องของการทำความดีนะครับ ในการทำความดีนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็เราก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมคือในเรื่องของกิจกรรม ซี เอส อาร์ หลักๆเลยนะครับ เราจะมีกิจกรรมบริจาคโลหิต ซึ่งจะมีเป็นประจำทุกๆปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วนะครับ ในการทำกิจกรรมบริจาคโลหิต โดยพนักงานนะครับ เข้าร่วมในส่วนของการทำกิจกรรมบริจาคโลหิต รวมถึงภาคประชาชนทั่วๆไปด้วย
ก็ขอเชิญชวนองค์กรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะครับเข้ามาเดินรอยตามเส้นทางคุณธรรมการทำกิจกรรมคุณธรรมต่างๆไม่จำเป็นต้องใช้ทุนหรือใช้เงินมากมายเสมอไปครับเราสามารถทำได้เลยครับผม
จะเห็นได้ว่าองค์กรนี้นะคะถือว่าเป็นองค์กรตัวอย่างนะคะที่สามารถที่จะร่วมสนับสนุนการทำความดีให้เกิดขึ้นภายในองค์กรได้ง่ายๆเลยนะคะโดยไม่ต้องใช้การลงทุนอะไรมากมายเลยค่ะสมุดการทำความดีนี่ถ้าเกิดว่าองค์กรไหนนะคะอยากจะนำไปปรับใช้บ้างก็ไม่ว่ากันนะคะนอกจากนั้นแล้วการทำความดีความดีภายในองค์กรแล้วก็ยังมีเรื่องของการทำความดีที่เกิดขึ้นกับสังคมไปร่วมบริจาคโลหิตด้วยนะคะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากทุกๆท่านกันนะคะในการนำคุณธรรมไปปรับใช้ในองค์กรนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องราวนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านค่ะไปสัมผัสเรื่องราวนี้นะคะผ่านทางแอปพลิเคชันดีๆค่ะแอปนี้เลยนะคะ Moral Touch ค่ะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปใช้งานกันได้เลยนะคะภายในแอปพลิเคชันนี้ค่ะก็จะมีเรื่องของการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชนหรือว่าองค์กรต่างๆนะคะอย่างเมื่อสักครู่ที่เราได้รับชมไปนะคะมีองค์ความรู้ต่างๆรวมทั้ง อีบุ๊ก นะคะชมรายการย้อนหลังก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันมีเรื่องของการนำเอาหลักคุณธรรมไปปรับใช้ทั้งในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็การบริหารงานต่างๆสามารถที่จะไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะผ่านแอปพลิเคชันนี้นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ นี่ถือว่าเป็นเครื่องมือดีๆนี่ค่ะที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นได้สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกท่านนั้นได้ใช้งานกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการคุณธรรมคุณทำได้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมดิฉันและทีมงานต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ